ปัญหาทุเรียนอ่อนเกิดขึ้นทุกปี เกิดจากชาวสวนเร่งตัดผลผลิตออกมาขาย บางคนก็เจอปัญหาน้ำไม่พอจากภัยแล้ง จึงรีบตัดเพื่อลดความเสี่ยง พ่อค้าบางรายไปเหมาสวนจากเกษตรกร หรือที่เรียกว่าเหมาคว่ำหนาม ก็คือซื้อทุกลูกราคาเดียว ยกตัวอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกลูก ทุกหนาม เพราะฉะนั้นเมื่อมีสัญญาแบบนี้กับล้งหรือพ่อค้า ก็จะตัดทุเรียนไปทั้งสวน จากนั้นล้งจะมาคัดของคุณภาพแก่ เพื่อนำไปส่งออกต่างประเทศ ปัญหาก็คือทุเรียนที่เหลือคัดไม่ผ่าน ด้อยคุณภาพกลายเป็นทุเรียนอ่อน ล้งก็อาจจะเอามากระจายในท้องตลาดด้วยราคาที่ต่ำ กลายเป็นว่าตลาดท้องถิ่นมีทุเรียนที่ด้อยคุณภาพ ส่วนทุเรียนคุณภาพดีส่งไปยังต่างประเทศทั้งหมด พ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดหรือจากพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นขอนแก่นเชียงใหม่หรือพิษณุโลกก็จะมาซื้อจากตลาดท้องถิ่นไป พอนำไปกระจายสินค้าปรากฏว่าได้ทุเรียนด้อยคุณภาพ ซึ่งทำให้ชื่อเสียงเสียหาย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปีนี้ได้มีทีมเล็บเหยี่ยวเข้ามาคุมเข้ม ซึ่งมองว่าทุเรียนอ่อนจะส่งไปต่างประเทศคงมีไม่มาก อย่างไรก็ตามทีมเล็บเหยี่ยวเป็นชุดเฉพาะกิจจัดตั้งขึ้นมาโดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรหรือสวพ มีภารกิจปฏิบัติการเพื่อยกระดับวงการทุเรียนไทยที่ส่งออกไปขายยังต่างประเทศ และทุเรียนที่ขายในประเทศไทยเพื่อลดปัญหาทุเรียนอ่อนลง เมื่อทีมเล็บเหยี่ยวสามารถควบคุมทุเรียนอ่อนได้ ไม่ใช่แค่เกษตรกรในภาคตะวันออกที่ได้รับผลดี แม้แต่ทุเรียนทางภาคใต้ และทุเรียนทั่วประเทศก็ขายได้ราคาดีมากยิ่งขึ้น จากอานิสงส์ของการคัดกรองทุเรียนด้อยคุณภาพทิ้งไปจากตลาด
การตัดทุเรียนอ่อนเนี่ยมันก็คือทำลายเพราะว่าทำให้กลไกตลาดราคา เพราะว่าบางทีพอเจอทุเรียนอ่อนปั๊บราคาเนี่ยลดควบหวบเลย ถ้าพูดถึงกลไกของการตัดทุเรียนขายเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีนายหน้า เข้ามา เป็นคนตัดเอง ตอนนี้มีออเดอร์อยู่ สิบตันร้อยตัน แต่ของมันไม่มีอ่ะ ไปเหมาไปตัดตามสวนตามสวนสวนไม่มี แต่ปริมาณที่ตัวเองมีออเดอร์อยู่ ต้องทำบางทีหย่อนหน่อยก็เอาอะไรเงี้ย
นักวิชาการชำนาญการสำนักงานเกษตรยังเดินหน้าให้ความรู้แก่เกษตรกรในการปลูกเก็บเกี่ยวทุเรียนในช่วงที่เหมาะสม เพื่อส่งมอบทุเรียนคุณภาพสูงให้ถึงมือผู้บริโภค
ทุเรียนอ่อนมันเป็นเป็นปัญหากันมาต่อเนื่องที่ยาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็มันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พวกที่ขายทุเรียนในช่วงต้นฤดูได้ราคาสูง ในขณะที่ทุเรียนส่วนใหญ่ที่ออกในกลางฤดูหรือช่วง ปลายฤดูจะได้ราคาต่ำนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้มันเลยส่งเสริมให้มีการลักลอบการขายทุเรียนอ่อนออกมา แต่ในส่วนของชุดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพนี้นะครับ นอกจากเราจะเป็นการป้องกันแล้ว เรายังส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้ในการผลิตทุเรียน ในการดูทุเรียนที่จะเก็บที่จะพร้อมในการเก็บเกี่ยว เพื่อที่จะให้มีคุณภาพไปสู่ผู้บริโภค
ทีมเล็บเหยี่ยวเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ระดมกำลังกันเป็นทีมปฏิบัติการแก้ไขปัญหาป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพในจังหวัดจันทบุรีเป็นหลักคอยสุ่มตรวจตามตู้คอนเทนเนอร์ก่อนจะส่งออกไปยังต่างประเทศและทำลายทุเรียนที่ไม่ผ่านการตรวจการปฏิบัติการแบบนี้ได้รับการยอมรับจากโรงคัดแยกและลูกค้าในต่างประเทศหลังจากได้พิสูจน์แล้วว่าช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
โดยปกติแล้วเนี่ยในหนึ่งตู้เนี่ยเราจะสุ่ม สามเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าร้อยหกสิบ กล่อง ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กล่อง เอ่อถ้า ถ้ายังไม่ขึ้นตู้เนี่ยเราจะจะจะสุ่มตรวจจากในกอง หรือที่กำลังแพ็คหรือ เราจะตัดออกแล้วก็ทำการสุ่มทีละสิบกล่องนะครับ
ภารกิจหลักๆของเราเนี่ยก็คือมีหน้าที่ ควบคุมทุเรียน ทุเรียนด้อยคุณภาพไม่ให้ออกไปสู่ตลาดนะครับตู้คอนเทนเนอร์ทุกตู้ที่ส่งออก จาก ภาคตะวันออกนะครับทีมเล็บเหี่ยวจะเข้าไปตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือว่าตรวจอ่อนแก่นะครับถ้า พบว่าเป็นทุเรียนอ่อนนะครับก็จะทำการ คัดออกแล้วก็ทำลายทุเรียนตรงนั้นนะครับ
มาตรวจก็ดีเหมือนกันครับ มันตรวจก็เหมือนกับเป็นการวัดด้วยว่าฝีมือการคัดของเราดีแค่ไหน อ่าทีนี้แต่การการตรวจเนี่ยมันใช้เวลานานเกินไปบางทีบางทีเราจะปล่อยตู้เราก็ต้องรอครึ่งชั่วโมงแต่ทางทางปลายทางเขาก็คงเข้าใจแหละครับว่ามันมีกระบวนการทางภาครัฐมาช่วยไงไอ้เวลาเขามาตรวจเนี่ยเขาจะมีใบใบใบตรวจแป้งอะครับอันนั้นผมก็ส่งให้ลูกค้าผมลูกค้าผมก็ไปแปะหน้าร้านอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายอดขายดีขึ้น
เรามีการเข้มงวด ตั้งแต่ต้นฤดู นะครับแล้วก็รวมทั้งมีการกวดขันมาโดยตลอดมีการสุ่มตรวจ ทำให้สถานการณ์ปีนี้ จาก รายงานของทูตเกษตรที่อยู่ประจำที่ประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นที่เซี่ยงไฮ้หรือกวางโจวนะครับต่างก็ยืนยันมาว่า ปีนี้ทุเรียนไทย มีคุณภาพดีขึ้น ก็ส่งผลต่อเนื่อง ทำให้ราคาทุเรียนทางภาคใต้ปีนี้ ก็ราคาเริ่มต้น นะครับก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะครับทำให้ราคาดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเห็นว่าการปฏิบัติการ ของเราที่เราเข้มงวดเรื่องทุเรียนอ่อนเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหา นะครับและทำให้ชาวสวนได้ราคาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน
ผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดีขึ้นตามลำดับ ในฤดูกาลนี้ทุเรียนไทยสามารถครองส่วนแบ่งการตลาดส่งออกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นราชาผลไม้ของไทย สามารถส่งออกไปยังจีนและประเทศอื่นๆได้ ในราคาที่สูงกว่าปีที่แล้ว
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์